เมื่อได้ทบทวนในสิ่งที่พี่ได้ทำลงไปแล้วพบว่า เชี่ย นั่นเป็นวิธีที่หมาไม่แดกมาก หรือถ้าเกิดจะอ่านคอมเมนต์จริงๆก็ไม่ต้องอ่านทุกพยางค์ก็ได้เปล่าวะ ซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณทิดเอกที่ ไม่ได้มีประเด็นกับเรื่องนี้เลย ผมก็อยากจะใช้โอกาสตรงนี้ขอโทษจริงๆว่ามันดูเลือดเย็นและเลวทรามจริงๆแล้วก็ ผู้คนที่ได้ดูไลฟ์สดวันนั้นก็รู้สึกแบบนั้นว่าเออ น้ามึงแม่งใจร้ายมาก ถ้าดูจากภาพในไลฟ์ แล้วไม่ได้รู้ background หรือเบื้องหลังนั้นมาก่อนใช่มันดูเฮงซวยมาก พี่จะไม่ทำอย่างนี้อีกและเป็นวิธีที่ ห่วยแตกมาก หลังจากนั้น ตามที่เราตกลงกันไว้ว่า หลังจากที่ทิศได้ชี้แจง ทิศได้บอกว่าก็จะลุก ออกไป ทิศเอกก็ได้แจ้งกับทุกคนว่าทิศเอกก็จะลุกออกไป ทุกคนรับทราบครับ ตรงนี้พี่ยืนยันว่าทิศเอกได้แจ้งก่อนแล้ว แต่พอถึงเวลาที่เขาลุกไปจริงๆ พี่มีความรู้สึกว่า ปฏิกิริยาของพี่ กับคำพูดที่พี่พูดกับเขาตอนที่เขาลุกออกไป หรือแจ้งว่าจะลุกออกไป ก็ดูหมาไม่แดกอีก คือพี่ก็ยอมรับนะครับว่าพอมันเกิดขึ้นจริงๆมันก็ ก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ก็เลยพูดอะไรหมาๆออกไปเพียบเลยไม่ว่าจะเป็น อยู่วงการนี้มาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ หรือ ถ้ารู้ก่อนหน้านี้สักหน่อย ก็จะได้ จัดลูกโป่งแฟร์เวลกัน ซึ่งตัวทิดเอกเองเนี่ย ก็พยายามทำให้บรรยากาศมันดูไม่มาคุด้วยซ้ำ ซึ่ง ถ้าเป็นพิธีกรที่มีความเป็นมืออาชีพ หรือ ถ้าพี่มีสติ หรือได้ไตร่ตรองสักนิดนึง สิ่งที่พี่ควรพูดควรจะเป็นการส่งกันสวยๆครับ ควรจะเป็นการล่ำลากันแล้วก็ ชี้ให้คนดูเห็นถึงสปิริตที่เขาตัดสินใจยุติบทบาท แต่เชี่ย กูไม่ได้พูดคำพูดที่กูควรจะพูดอย่าง อย่างคนมีมารยาทหรืออย่างพิธีกรที่ให้เกียรติเพื่อนร่วมงานเลยเฮียพี่พูดเฮียอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันก็เลยทำให้เขาดูไม่มีมารยาท แล้วคนก็ไปลุมด่าเขา แล้วก็ ทิศก็พยายามชี้แจงในพื้นที่ของเขาว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาทำเขาได้บอกทุกคนก่อนแล้ว สิ่งที่พี่รู้สึกว่า พี่แม่งหมาไม่แดก ดาบสองคือ วันนั้นเหตุการณ์เกิดวันศุกร์นะฮะพอวันเสาร์ในอย่าหาว่าน้าสอนพอเขาโพสต์ชี้แจงเชี่ยพี่เสือกโกรธก็อีก พี่ก็โกรธเขาว่าอ้าว ทำไมมึงไม่โทรหากูอ่ะ จะได้ช่วยกันแก้ไขพี่ก็คิดเอาตามวิธีของพี่ว่าเออมึงไปโพสต์อย่างนั้นทำไมอ่ะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว พี่ก็เป็นฝ่ายโทรหาเขาได้นี่หว่า พี่ก็ในฐานะเจ้าของรายการพี่ควรจะเป็นฝ่ายโทรหาเขาได้ซ้ำแต่ พี่ก็ คิดเฮี้ยๆว่าไอ้เฮี้ยก็กูผู้ใหญ่นี่ กูโตกว่า พี่ก็ คิดแบบคนมีอีโก้อะว่าอ้าวอ๋อมึงอย่างนี้เหรอได้ มึงเอางี้ เดี๋ยวกู กูสอยมึงบ้างอ่ะ ก็เลยกลายเป็นการขอโทษแบบเหน็บแนมแดกดันเขาในอย่าหาว่าน้าสอน ซึ่ง ดูก็รู้ว่าไม่ได้จะขอโทษจริงๆฮะทุกคนก็ดูออกใช่พี่ก็สารภาพว่าพี่ไม่ได้จะขอโทษเขาหรอกเพราะพี่โกรธ ซึ่ง พอมาย้อนคิดดูแล้วพี่ก็มีความรู้สึกว่า ถ้ามึง ถ้ามึงไม่ชอบวิธีการแบบนั้นเน็กแล้วทำไมมึงทำวิธีการที่มึงไม่ชอบวะ นั่นก็ถือว่าเป็นการพลาดในพลาดอีก